บ๊ายบาย
ขึ้นไงขึ้นไง
อ้าว หนาวหนาวหนาวโอ้ยเราเจอเลิฟโพชั่นพี่ซุงกับซอการ์ดจะมาประมาณสามโมงนะคะ
ป่าได้ไม่ว่าจะอย่าป้ายตาก็พอ
เออ เออเออปะแป้งสาว อุ้ย
แม่ละน้อง
นี่ทุกคนเราได้ดินสอพองมาแล้วแป้งเดี๋ยวเราจะไปปะแป้งสาวๆกันนะคะ
แบบเต็มระบบอ่ะ
เออ
ดูดู
เฮ้ยต้องดูต้องดูด้วยนะว่าเขามากับแฟนหรือเปล่า
โหแรง
อ่ะอ่ะลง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 เอาเอาแล้วเจอสาวเจอสาว
นี่เจอสาวแล้ว
เอาเดี๋ยวคนแรกคนแรกอ่า
มาด้วยกัน
อ่าคนด้วยกันด้วยกัน ต้องลงต้องลงต้องลงไปปะ
ขอขอมองอยากให้ป่าหน่อยจะเป็นผู้ชายไม่ป่าหรอกขอขอมองอยากให้ป่าหน่อยจะเป็นผู้ชายไม่ป่าหรอกป่าไหม
ไปปะ โอเคโอเค โอ้คนเยอะมากรถติดแน่นมากทุกคนไปไม่ได้เลยโอ้
น้ำ
น้ำเย็นไหม
รายต่อไปใครจะลงที่ไม้ป่าแป้งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ป่าได้ไม่ว่าจะอย่าป้ายตาก็พอป่าได้ไม่ว่าจะอย่าป้ายตาก็พอ
พี่ไม้โดนเมื่อกี้เมื่อกี้เราถ่ายไม่ทันนะพี่ไม้โดนสาวแปะ โดนตาเลยโอเค นี่น่ารัก เยอะแล้ววันนี้ ตามุตามิ อ่าปะแป้งสาวอีกแล้วปะแป้งสาว อ๋ออ๋อ ปะแป้งสาวอุ้ย อ่าปะแป้งสาวอุ้ย พี่ไม่ทำโต๊ะพี่ไม่ทำโต๊ะ
เดี๋ยวก็เกมหรอก เดี๋ยวก็เกมหรอก
ใส่น้องคุณผิดสู้ใครบ้างสิ
เอ้า
เออเออ เออ
โอ้ยิงผมมานี่อีกรอบมา มามาอีกรอบหนึ่งมาเอาแว่นออก
เออ
ยิงผมมามาอีกรอบ
เออน้ำเย็นน้ำเย็นพี่ใหม่สู้พี่ใหม่สู้พี่ใหม่สู้ นี่ของเราก็มีน้ำเย็นนะทุกคน
โอ้
ไปแล้วเราก็ได้ออกแล้ว
จะทราบแต่สาวหนีเลย
นี่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ยสาว
ไม่ดูคุณ ดูคุณลุงก่อนสงสาร สงสารสงสารลุงมอเตอร์ไซค์เอ้ทุกคน แน่นมากแน่นมาก
อ้าวหลบทำไมอ่ะ
อู้ของขายก็เยอะมากเลยนะคะทุกคนเอานี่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 เอายิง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 
เออ
ตายละเย็นเลย
ยิงยิง น้ำอุ่นเราสู้ตาย น้ำเย็นของไม่สู้โอ้ โอ้ หนาวไหม
หนาวดิหนาวได้น้ำเย็น
จะเหลือเหรอนี่ดูคนนี้ตุ่มหนาวขึ้นอ่ะทุกคน อ๋อ
มาแล้ว
หนาว โอ้โหแน่นมากตอนนี้เราออกไปไม่ได้นะคะน่าจะต้องใช้เวลาไปชั่วโมงอยู่นะทุกคน
ขอบคุณที่ทำน้ำอุ่น
ขอบคุณที่ทำน้ำอุ่นเกลลี่ยอมแพ้เหรอ
เอ้ยเอ้ยเราเจอวัดเราเจอวัด
โอ้ตกใจหมดนึกว่าเจอของจริงทุกคนมันเป็นเวทีนะคะเพียวไลท์น้ำดื่มเพียวไลท์ พี่พี่วงบัสนั่นเอง นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
แขนก็ได้ป่าได้ป่าได้
เอฟ ซี เอฟ ซี บ๊ายบาย
ขึ้นไงขึ้นไง
อยู่หน้าอยู่หน้า ทุกคนเราเจอ Love Potion นี่เราเจอนะคะ Love Potion
อันนี้พี่กวานไม่กอดหรือเปล่าน่ะ
อันนี้ตอนนี้พี่พี่พี่ซุงกับซอการ์ดจะมาประมาณสามโมงนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นทีมงานของพี่ๆก่อน นี่นี่คูเมืองนะคูเมืองใครมาก็สามารถมาเจอซอการ์ดกับ เฮียซุงได้นะนี่สามโมงสามโมง
คูเมืองชัยเมียง
อยากเจอพี่เบบี้อ่ะ
อยากเจอแต่ไม่ได้เจอเรากลับก่อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไปแล้วทุกคนรถกำลังทยอยแบบ เดินหน้าได้ทีละนิดทีละหน่อยนะ อ้าว อ้าวอ้าวโอ้โหเราเจอเวทีเต้น แล้วเราจะอยู่นิ่งได้อย่างไร พี่ไม่เต้นหน่อยพี่ไม่เต้นหน่อย เออเออเออ
เขาฝรั่งมันโคตรสากอ่ะ
หนาวหนาวนะโอ้ สู้สู้เลยสู้เลย นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นสนุกมากนะทุกคน
อยากไปเต้นบ้าง
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย เอายกหน่อยยกหน่อย ยกหน่อยยกหน่อย แฟนเขา หนุกนานมากหนุกนานมาก ว้าวน้ำเย็นน้ำเย็น
โอ้ยไปโดนน้ำพี่ใหม่แล้วโคตรเย็นอ่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายคูเมืองบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ โอเค